สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอการรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ เก้าไม้เท้า วันนี้งานเยอะ เราเรียกว่าเหนื่อยเหนื่อยกับงานก็ได้นะคะ บางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ นะเหนื่อยนะวันนี้นะคะ ระวังเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ นะมีโอกาสพักผ่อนบ้างนะคะ มีเวลาก็พักผ่อนบ้าง หรือบางคนช่วงนี้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดก็ได้ ตรวจเช็คสุขภาพก็ได้นะคะ เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ หรืออยู่ในช่วงกินยาทานยาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คิงดาบนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจ บางคนมีดวงเปลี่ยนงานได้ด้วยนะคะ บางคนเหนื่อยเหนื่อย เบื่อเบื่อ อยากออกงานอยากย้ายงานนะคะนะอยากลาออก บางคนอยากลาหยุดนะคะ อยากลาพักร้อนนะคะ ก็ได้นะคะนะก็เรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะคะ จุดหักเหนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ คิดก่อนนะคะ ก็เรียกว่าฝันจินตนาการนะคะ โปรเจกต์เข้ามาในความคิดมากมายนะคะนะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับเป็นลูกน้องเป็นบริวารนะคะ วันนี้อาจจะมีความรู้สึกขึ้นมานะคะ อยากออกอยากย้ายอยากลาหยุดนะคะ การงานมันเยอะความรับผิดชอบมันมากมายนะคะ หรือบางคนใช้คำว่าทำไปบ่นไปก็ได้นะคะ นักมองหางานใหม่ให้ได้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ขยับขยายได้นะคะนะช่วงนี้แต่คนวันอาทิตย์เขาเรียกว่าบางคนมีโอกาสเปลี่ยนงานได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับอาการเหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ บางคนนะคะ เกี่ยวข้องกับปวดหลังกระดูกสันหลังนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ วันนี้บางคนหมดไปกับสุขภาพของตัวเองนะคะ หรือซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่คนวันอาทิตย์นะคะ เป็นคนที่แกร่งนะคะ ฉันต้องรอด ฉันต้องไหวนะคะ ทุกอย่างจะต้องผ่านพ้นนะคะ แต่เราเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความสามารถนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ คนโสดนะคะ วันนี้ก็จะโฟกัสเรื่องการเงินนะคะ โฟกัสเรื่องการงานซะมากกว่านะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขเก้า ศู นย์ศูนย์เจ็ดนะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ ต่อไป คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ วันนี้นะคะแปดดาบเขาเรียกว่ามีความกังวลนะคะ วาวุ่นนะคะ เครียดกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนเครียดในเรื่องของการเงินนะคะณรายจ่ายที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ วันนี้จะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ บางคนยิ่งเครียดก็ยิ่งกินนะคะ กินแล้วก็หายเครียดนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะช่วงนี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ ใครที่กินเยอะทานเยอะนะคะ ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับ พวกแป้ง พวกเบาหวานนะคะ พวกน้ำตาลนะคะนะพวกไขมันนะคะ พวกนี้นะคะ ต้องดูแลตัวเองนะคะนะแปดดาบหนึ่งถ้วยนะคะ เขาเรียกว่ามีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วย เกิดจากอาหารการกินนะคะ หรือบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดก็ได้นะคะ ตรวจเช็คสุขภาพนะคะ เขาเรียกว่ามีโอกาสเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้นะคะ หกเหรียญนะคะ การเงินรายจ่ายเยอะนะคะนะมักจะหมดไปกับคนในครอบครัว มักจะหมดไปกับคนที่เรารัก คนที่เราเป็นห่วงนะคะ บุตรหลานบริวารนะคะ ขอความช่วยเหลือนะคะ นะทำให้เรารู้สึกเขาเรียกว่าภาระนะคะ อยู่ที่เรานะคะ รู้สึกเครียดเครียดได้นะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะสี่เหรียญนะคะ ประหยัดมัธยัสถ์อยากเก็บอยากออมนะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินนะช่วงนี้นะคะ นะก็จะใช้จะจ่ายอะไรก็ต้อง รอบคอบนะคะสี่สี่เหรียญเขาเรียกว่าทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะนะเรา ต้องรอบคอบในเรื่องของรายจ่ายนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังช่วยเหลือกันดีอยู่นะคะ ยังมีคุณภรรยานะคะ ยังมีคุณสามีนะคะ ยัง ให้ความเขาเรียกว่า อุดหนุนกันอยู่นะคะ จุนเจือกันอยู่นะคะ ยังเอาตัวรอดได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ มีโอกาสพบคนที่ถูกใจนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขแปดหนึ่งหกสี่นะคะ แปดหนึ่งหกสี่ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะสิบไม้เท้านะคะโอ้ยเดอะซัน คนวันอังคารนะคะช่วงนี้ด้านของการงานงานเยอะนะคะงานมากหรือบางคนเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะขยันเพียรพยายามนะคะกระตือรือร้นนะคะเดอะซันขึ้นมาก็เรียกว่าความดวงดีความโชคดีความดวงเฮงนะคะสิ่งดีๆก็เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานการเงินสุขภาพความรักหรือว่าแม้กระทั่งโชคลาภนะคะใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะนะเดอะซันขึ้นมานะคะเขาเรียกว่า ความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ การงานใครที่ทำอยู่แล้วก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งบางคนก็ได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่ต้องตาต้องต้องใจของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะการงานเขาเรียกว่าแจมตลาดได้ด้วยนะคะ สองเหรียญการเงินรายจ่ายเยอะภาระภาระในเรื่องของการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะบางคนเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปนะคะ นะก็มีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะช่วงนี้นะคะ กาลเวลานะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลานะคะหกดาบนะคะนะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดหนักอกหนักใจเรื่องสิ่งใดนะคะพวกสิบไม้เท้าเขาเรียกว่าฉันจะรอดไหมนะฉันจะไหวไหมไหวไหมนะนะคะแต่ยังไงมันก็ไหวนะคะนะยังไงมันก็รอดนะคะหกดาบกาลเวลาจะแก้ไขสถานการณ์นะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะบางคนไปกินไปทานอาหารทะเลมีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนนะคะบางคนใกล้น้ำติดน้ำนะคะ หรือบางคนในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะมีด้วยนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่ช่วงนี้นะคะมีโอกาสพักผ่อนร่วมกันนะคะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารทะเลร่วมกันนะคะ รวมทั้งนะคะมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้หาเวลาเดินทางบ้างพักผ่อนบ้างนะคะมีโอกาสเจอเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติได้นะคะเป็นคนหน้าตาดีนะคะสวยหล่อหรือว่าคนอารมณ์ดีก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจาก บ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์เก้าสองหกนะคะศูนย์เก้าสองหก คนวันพุธ คนวันพุธเป็นอย่างไรบ้าง คนวันพุธนะคะห้าถ้วยนะคะ คนคอตกเขาเรียกว่าคนมีความทุกข์นะคะ คิดมากนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะกังวลในเรื่องของ การเงินนะคะนะบางคนก็เรียกว่า เครียดเครียดในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ก็แต่คุณก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่นะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ช่วงนี้นะคะมีดวงลงทุนนะคะสำหรับใครบางคนอาจจะกังวลในเกี่ยวเกี่ยวข้องกับธุรกิจก็ได้นะคะ บางคนก็เรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าทุ่มนะคะ กล้าลงทุนนะคะ แต่ความกังวลใจมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ นะมีดวงลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจ หรือบางคนก็มีโอกาส ซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่ หรือว่ารีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คิงดาบนะคะ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นนะคะบางคนเขาเรียกว่าต้องตัดสินใจนะคะ ในสิ่งที่ต้อง ลงมือทำนะคะ ช่วงนี้นะคะ ราชินีเหรียญนะคะ ด้านของการเงินดีค่ะ ใครรอคอยการเงินอยู่นะคะนะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ผู้หญิงผิวขาวนะคะนะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะนะบางคนใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะประสบผลสำเร็จ หรือว่าการค้าการขายนะคะ ก็จะมี เม็ดเงินเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะของคน วันพุธนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับลำไส้นะคะ นะพวกท้องเสียท้องผูกนะคะ บางคนจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจากยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ เจ้าชายดาบนะคะ ช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหันนะคะ วันนี้นะคะจะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะ บางคนเป็นวัยรุ่นใจร้อนเลยนะคะ ตัดสินใจอะไรค่อนข้างรวดเร็วนะคะ นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานนะคะ หรือเขาเรียกว่า สิ่งต่างๆนะคะ ใครที่เครียดๆเรื่องการงานอยู่นะคะช่วงนี้ก็มีโอกาสได้งานเขาเรียกว่ามีโอกาสเริ่มงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะคะนะการสมัครการสอบการแข่งขันนะคะนะก็มีโอกาสที่จะ ได้รับข่าวดีนะคะ สองไม้เท้านะคะ ช่วงนี้นะคะจะทำอะไรก็ต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษานะคะต้องมีบัดดี้ใครรองานอยู่นะคะช่วงนี้นะคะจะมีคนแนะนำชักจูงให้ รู้จักหรือว่าแนะนำในเรื่องของการงานได้นะคะนะแต่เราก็ต้อง บางคนอาจจะต้องมีเพื่อนนะคะสื่อสารนะคะกับเพื่อนกับคนที่เรารู้จักนะคะจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะใครที่ทำวีซ่านะคะเกี่ยวกับการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนช่วงนี้ประสบผลสำเร็จนะคะ The Death นะคะจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่ อีกสิ่งหนึ่งนะคะบางคนการงานที่ทำอยู่แล้วนะคะช่วงนี้มีโอกาสเปลี่ยนงานแบบกระทันหันนะคะความใจร้อนนะคะเขาเรียกว่าตัดสินใจเร็วนะคะเจ้าชายดาบนะคะ นะแต่เราก็ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแต่เราก็มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆนะคะก็มองหางานใหม่หรือว่าสมัครสอบใหม่นะคะหรือว่าใครที่สมัครไว้ก่อนแล้วก็จะได้รับข่าวดีนะคะ แต่สองไม้เท้าเขาเรียกว่าต้องมีคนช่วยเหลือต้องมีที่ปรึกษาต้องมีคู่หูนะคะ ช่วงนี้คนวันพฤหัสจะได้รับข่าวคราว จากบุตรหลานบริวารนะคะแต่เราแต่อาจจะเป็นข่าวไม่ดีอาจจะเป็นข่าว ทำให้เราเครียดเครียดนะคะเรามีโอกาส ไปช่วยเหลือนะคะบุตรหลานบริวารได้บางคนนะคะเกี่ยวข้องกับการเงินหรือช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะนำความเดือดร้อนมาให้นะคะ โดยเฉพาะใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะมีโอกาสนำความเดือดร้อนมาให้เราหรือลูกน้องออกแบบกระทันหันก็ได้นะคะทำให้เราต้องเปลี่ยนใหม่แบบ กระทันหันนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินวันนี้รายจ่ายเยอะนะคะ นะมักจะหมดไปกับ คนอายุน้อย มักจะหมดไปกับบุตรหลานบริวารนะคะรวมทั้งจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใครนะคะบางคนก็ร่วมงานอวมงคลนะคะตัวเราเองก็ต้องไม่ประมาทช่วงนี้นะคะระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน้นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวของมีคมมีดบาดนะคะต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ต่อไป คนวันศุกร์ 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 The Moon คนวันศุกร์ช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะคะ นอนหลับไม่ค่อยสนิท หรือว่าบางคน ตื่นเช้านะคะ แถมนอนดึกด้วยนะคะ ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ <coughs> ระวังพวกความดันนะคะ พวกไมเกรนนะคะ วิงเวียนศีรษะนะคะ อาการมึนๆงงๆนะคะ ห้าถ้วยนะคะ ห้าถ้วย The Moon นะคะ คิดมากนอนไม่หลับ บางคนพึ่งยานอนหลับเลยนะคะ นะช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะ เขาเรียกว่ามีความกังวลใจกับ บางสิ่งบางอย่าง มีโอกาสได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการ ไม่สบายนะคะ การเป็นการตายของใครบางคนนะคะ บางคนโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบาย ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ช่วงนี้ก็ดูแลนะคะนะอาจจะเป็น คุณแม่นะคะ หรือว่าคุณยายนะคะเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่อายุเยอะนะคะนะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ สี่ถ้วยนะคะเซ็งเลยนะคะสี่ถ้วยห้าถ้วยเดอะมูนนะคะเขาเรียกว่าความวิตกความกังวล ช่วงนี้นะคะไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจกับปัญหาหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างนะคะณวันนี้เผื่อใจบ้างนะคะกับสิ่งต่างๆที่เราวางแผนไว้นะคะนะเขาเรียกว่าไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะหกไม้เท้านะคะการงานนะคะในเรื่องของการงานยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะยังไม่เงียบเหงาซะทีเดียวนะคะแต่มันเรียกว่าไม่ได้ดังใจเรานะคะหรือว่า ใครที่คอยงานรองานอยู่ช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะในเรื่องของการงานนะคะ เราก็ต้องใช้ความกระตือรือร้นนะคะ เขาเรียกว่าอยู่นิ่งไม่ได้อยู่เฉยไม่ได้นะคะ การเงินนะคะ รายจ่ายเยอะไม่พออกไม่พอใจนะคะเขาเรียกว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะของคนวันศุกร์นะคะช่วงนี้นะคะคุณผู้หญิงนะคะมีเวลาก็ไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะประจำเดือนมาไม่เป็นเวล่ำเวลานะคะ หรืออาการจุกเสียดนะคะเป็นกระเพาะอาหารหรือว่ากรดไหลย้อนนะคะโรคกรรมพันธุ์ก็ต้องรอบคอบนะคะพวกแป้งเบาหวานน้ำตาลโรคร้ายๆโรคกรรมพันธุ์นะคะนะมีเวลาก็ไปตรวจเช็คสภาพ สุขภาพนะคะ นะโดยเฉพาะบางคนก็นอนไม่หลับด้วยนะคะพักผ่อนเยอะๆนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะ บางคู่นะคะน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะนะทำอะไรก็ไม่ถูกอกไม่ถูกใจนะคะเซ็งเบื่อคนรักได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่า คนรักนะคะไม่ได้ดั่งใจนะคะน้อยอกน้อยใจนะคะได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ อยู่กันคนละที่หรือเปล่านะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ ยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะ ก็เรียกว่ายังโหยหากับอดีตนั่นเองนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค แต่ต้องอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งตัวสุดท้ายไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะคะ ส่วนทางด้านของเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข แปดห้าสี่หกนะคะ แปดห้าสี่หก คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ สเตรนนะคะ ถึกนะคะ อึดอดทนนะคะ ณ วันนี้นะคะ ก็เรียกว่า อาจจะมีงานเข้ามาให้คนวันเสาร์ต้องรับผิดชอบนะคะ บางคนได้งานใหญ่ บางคนได้ไปเจอลูกค้าเรื่องมากก็ได้ แต่เราเอารอดนะคะ เราแก้ไขปัญหาได้ เรียกว่า ต่อให้งานหนักงานเหนื่อยนะคะ คนวันเสาร์ไม่ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ขยันนะคะ นะ เป็นคนที่แกร่งนะคะ ผู้หญิงแกร่ง ผู้ชายแกร่งนะคะ ราชินีดาบอีกนะคะ สเตนราชินีดาบก็เรียกว่า เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ สู้ทุกสถานการณ์นะคะ นะ งานหนักงานเหนื่อยนะคะ รับผิดชอบได้ดีมากๆนะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ Temperance ชีพจรลงเท้า มีดวงยกย้ายบางคนนะคะ เกี่ยวข้องกับการงาน การยกย้ายงาน การเปลี่ยนงานนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ประเภท ต้องใช้ยวดยานพาหนะนะคะ หรือว่าประเภทส่งถึงที่ Delivery ก็ได้นะคะ หรือว่า ออนไลน์ โซเชียลนะคะ งานทางด้านนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วนะคะ มุ่งมั่นอยู่แล้วนะคะ เหนื่อยนิดนึง แต่คุณไม่กลัวนะคะ ขอให้มีงานเถอะ ทำได้หมด สี่เหรียญนะคะ อยากเก็บเงินละนะคะ บางคนก็เรียกว่าอยากเก็บเงิน อยากเก็บทอง รู้จักคุณค่าของเงิน เงินที่มากขึ้นนะคะ ทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะ แล้วก็ ถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรมากมายก็เก็บเงินดีกว่านะคะ ช่วงนี้นะคะ นะ คุณก็คิดแบบนี้นะคะ แต่การเงินไม่ขาดนะคะ เงินเก่าหมด เงินใหม่ก็มา เงินเก่าหมด เงินใหม่ก็มานะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณผู้หญิง โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ค่อนข้างจะแข็งแข็งกับคนรัก หรือว่าจ้องจับผิดคนรักก็ได้นะคะ เรียกว่าไม่ค่อยหวานกับคนรักก็ได้นะคะ นะ ก็ เราก็ต้อง ลด ลดลงมานะคะ ลดความแข็งลงมา บางคนชอบใช้เสียงดังๆ หรือว่าชอบใช้เสียงข่มขู่กับคนรักก็ได้นะคะ เพราะเราขึ้นสเตรนนะคะ แถมราชินีดาบอีก ก็เรียกว่า คำพูดนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แบบนั้นได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสด คนโสดช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานการเงิน เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ นะ จะไม่ เขาเรียกว่าจะไม่ไม่โฟกัสในเรื่องของคู่นะคะ หรือบางอารมณ์อยากอยู่คนเดียว หรือบางอารมณ์อยากมีคู่นะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขแปดศูนย์สี่สี่นะคะ แปดศูนย์สี่สี่ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ